ทาซากิจะพามาดูแอร์ยี่ห้ออะไรนะครับ
A U X และมีไม้กวาดเอาไว้อะไร
อันนั้นมันไม้ถูพื้นลูก
เอาไว้อะไร
เอาไว้ถูพื้นครับ มีกี่ใบพัดครับ
สามใบพัด
สามใบพัดนะครับ กี่ บี ที ยู ครับ อันนี้
หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บี ที ยู รุ่น เอ เอส ดับเบิลยู สิบสาม เอฟ วี หกร้อย ซี โอ ดับเบิลยู ยู สิบสาม เอฟ วี หกร้อย ซี โอ
ครับ
ยี่ห้อ A U X
พาไปดูข้างในด้วยได้ไหม น้องทาซากิพาไปดู
นี่
indoor unit ด้วยได้ไหมครับ
ขอบังคับและมีเรามีกล่องเปล่า มีกล่องเปล่า
กล่องอะไรครับ
มี A U X
กล่อง AUX เหรอลูก
มีไหม
ไม่มีครับ
M K สิบแปดนิ้ว ฮากาลิยี่สิบสองนิ้วรุ่น F
ยี่สิบสองนิ้วรุ่นอะไรครับ
ไอ คิว ยี่สิบสอง เอ็ม หนึ่ง
ไอ คิว ยี่สิบสอง เอ็ม หนึ่ง นะครับ M-Tech รุ่นอะไรครับ
มองไม่เห็นรุ่น
โอเค มองไม่เห็นรุ่นนะคะ